มาฝากคุณผู้ชมนะครับ โดยวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่เรื่องพระราชกรณียกิจสำคัญของพระบาทสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันก่อนนะครับ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงโปรดปรานเอื้องแซะครับ ซึ่งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นหนึ่งในพันไม้ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทรงโปรดเป็นอย่างมาก ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรได้สนองพระราชเสาวนีย์ในการขยายพันธุ์เพื่อการอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่กับป่าจวบจนถึงทุกวันนี้นะครับ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ความสวยงามและกลิ่นหอมของเอื้องแซะ ดอกไม้ป่าที่ประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำมาถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมพสกนิกรที่ตำบลปางอุ๋ง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน พระองค์ทรงโปรดปรานเป็นอย่างมาก กระทั่งทราบว่าหายากและใกล้สูญพันธุ์ จึงทรงมีพระเมตตาพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการเพาะขยายพันธุ์เพื่ออนุรักษ์กล้วยไม้ชนิดนี้เอาไว้ ซึ่งก็ได้ส่งผลให้กรมส่งเสริมการเกษตร ได้ดำเนินการจัดทำฐานการเรียนรู้ด้านการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ท้องถิ่นและเฟิร์น ซึ่งตั้งอยู่ภายในศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตอง หรือพระตำหนักปางตองตามพระราชดำริ สนองพระราชปณิธานในการสำรวจและรวบรวมกล้วยไม้ท้องถิ่นที่พบในป่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำการขยายพันธุ์และอนุบาลลูกกล้วยไม้ท้องถิ่นสายพันธุ์ต่างๆ ภายในสภาพโรงเรือนที่มีการควบคุมดูแลรักษาโดยนักวิชาการ เพื่อเตรียมต้นพันธุ์สำหรับการขยายพันธุ์ไปสู่ป่าธรรมชาติ
ป่าที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ป่าตามธรรมชาตินะคะ เป็นป่าที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวงของเรา ปลูกขึ้นมาใหม่นะคะ ปลูกขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านนะคะ ของเราเนี่ยตระหนักให้ดีเลยนะคะว่าเป็นเพราะว่าได้รับความอนุเคราะห์ได้รับ สิ่งที่พระองค์ได้อนุเคราะห์ไว้นะคะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมของเรากับสมัยก่อนนะคะ ก็คือเป็นภูเขาหัวโล้นทางปางอุ๋ง แต่ทีนี้ก็คือได้พระเมตตาจากพระองค์ทั้งสองพระองค์นะคะ มาสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็เอื้องแซะแต่ก่อนเนี่ยถ้าไม่ได้สมเด็จพระพันปีอนุรักษ์ไว้ ไม่ว่าจะเป็นเอื้องหิน เอื้องเงิน เอื้องทุกเอื้องนะคะ ก็จะไม่มีให้เราเห็นในทุกวันนี้นะคะ จากพระราชสวนีคือทรงบริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อที่จะ ให้ เอื้องเนี่ยค่ะอยู่ได้นะ
เอื้องแซะเป็นกล้วยไม้ป่าที่สวยงามและมีกลิ่นหอมเอกลักษณ์ พบได้บนพื้นที่สูงตั้งแต่ สองพัน ฟุตขึ้นไป โดยเฉพาะในจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีลำต้นแข็งแรง มีขนสั้นสีดำปกคลุม ใบรูปรีหนาเหนียว ดอกสีขาวอมเขียวหรือเหลืองอ่อน มีกลิ่นหอมแรง โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาว ออกดอกเป็นช่อสั้นๆ หนึ่งถึงสาม ดอก ช่วงธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ ในอดีต เอื้องแซะถูกยกย่องเป็นดอกไม้สูงค่าแห่งล้านนา เพราะเป็นไม้ป่าหายากและกลิ่นหอมติดทนนาน ปัจจุบันศูนย์บริการและพัฒนาที่ศูนย์ปางตองตามพระราชดำริ ยังคงสนองพระราชปณิธานในการอนุรักษ์เอื้องแซะที่ทรงโปรด โดยการวิจัยมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก สามารถเพาะปลูกและขยายพันธุ์ในโรงเรือนได้เป็นจำนวนมาก เมื่อต้นเอื้องแซะที่ทรงโปรดนี้แข็งแรงดีแล้ว ก็จะนำไปไว้ในป่าตามธรรมชาติ บนต้นไม้สูงใหญ่ ควรค่าแก่การที่ได้รับการยกย่องให้เป็นดอกไม้สูงค่าแห่งล้านนา และเป็นเอื้องแซะที่ทรงโปรดของพระแม่เจ้าของชาวไทย ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน
คุณผู้ชมคะทางจังหวัดใน